มาชมฝูง ฝูงควายฝูงนี้นะครับ พอดีขี่รถมาเจอครับ ชุดนี้ก็จะเป็น สายชลบุรีนะครับ สายชลบุรี แม่ของเขาจะสูงหนึ่งร้อยสี่สิบทุกตัวนะครับ ลูกก็จะเป็นลูกแก้วฟ้าซะส่วนใหญ่นะครับ นี่ครับ ตกน้ำเลี้ยงนิดหน่อยนะครับ ก็ช่วงนี้ ฝนไม่ตกหญ้าไม่ค่อยมีนะครับ ก็ตกน้ำเลี้ยง แต่วัวไอ้ควายอยู่นี่สวยทุกตัวนะครับ สวยทุกตัวนะครับ ฝูงนี้ สิบกว่าตัวนะครับ เกือบยี่สิบตัวนะครับ แล้วก็ลูกออกมาปีนี้ก็ หลายตัวเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อยู่ที่ ปลวกแดงนะครับอำเภอปลวกแดงครับ จังหวัดระยองนะครับ ควายฝูงนี้ครับ วันนี้ ขับรถมา ก็เลยเจอก็เลย ถ่ายให้ชมนะครับ แต่เจ้าของเขาบอกว่าเป็น ลูกผสมแก้วฟ้าทั้งหมดนะครับ นี่ครับ จะออกเผือก แม่ก็ดำนะครับ แต่ออกเผือกอยู่สี่ห้าตัวนะครับ ออกเผือกสี่ห้าตัวนะครับ เดี๋ยวพาไปชม แม่ที่อยู่ในคอกครับ เนี่ยสูงร้อยสี่สิบขึ้นทุกตัวนะครับ ควายอยู่นี้นะครับ สวยครับ สวยทุกตัวนะครับ แต่ขาดน้ำเลี้ยงนะ เพราะว่า ตอนนี้หญ้าไม่ค่อยมีนะครับแล้ง ใครสนใจจะเข้ามาชมได้ก็อยู่ที่ตลาดป้าสวัยนะครับ
ซอยตลาดท่าสวาย
โอ้ได้ลูกเยอะเลยนะปีนี้ มีแม่กี่แม่นะ แม่เก้า ตัวไหนแฝด เผือก เผือกเล็กกันนะ อ๋อ
ไม่ใช่คู่นี้นี่แฝด
อืม มีแฝดด้วยนะครับ อยู่นี่นะครับ หน้าตัวออกสาวๆหน่อย จะมีเผือกมาตัวหนึ่งแล้วก็ดำตัวหนึ่งนะครับ สวยเลย ถ่ายรูปมัน แต่ยังไม่ได้เปิดราคานะครับ ควายอยู่นี้ยังไม่ได้เปิดราคาครับ เดี๋ยวเพื่อเปิดราคาแล้วมาถ่ายให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ่ายให้ชมอีกครั้งหนึ่ง แต่ควายอยู่นี้สูงร้อยสี่สิบขึ้นนะครับ